ผลจะเป็นอย่างไรวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาก็จะรู้กัน แต่วันก่อนนั่งคุยกันกับอาจารย์แก้วสรรอติโพ อาจารย์แก้วสรรเอ่ยถึง พันท้ายนรสิงห์ สมัยอยุธยานะครับ พระเจ้าเสือ เสด็จประพาสทางเรือ ไปที่คลองโคกขาม แต่ก่อนเขาเรียกสาครบุรีเดี๋ยวนี้ก็คือสมุทรสาคร ทีนี้ลำคลองเนี่ยมันคดเคี้ยวนะฮะ พันท้ายนรสิงห์ซึ่งทำหน้าที่คัดท้ายเรือเนี่ย นะฮะสุดกำลังนะครับ เขาเรียกหัวโขนเรือชนต้นไม้ริมฝั่ง โขนเรือหัก ผิดกฎมนเทียนบานนะครับ ประหารชีวิตนะครับ หัวเรือหรือโขนเรือตกลงไปในน้ำ ยังไงรู้ไหมครับ พันท้ายนรสิงห์กราบบังคมทูล บอกว่าขอพระราชทาน ตัดศีรษะ ข้าพระพุทธเจ้าตามกฎมนเทียนบาน โอ้โห พระเจ้าเสือว่ายังไง พระเจ้าเสือก็ สะอื้น อยากจะพระราชทานอภัยโทษ ก็บอกว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน จะปั้นรูปพันท้ายนรสิงห์ขึ้นมา แล้วก็ให้ <coughs> มีการฟันคอ คือประหารนี่ต้องฟันคอนะครับฟันคอ แล้วค่อยเอาศีรษะที่จะการปั้นเนี่ย กับโขนโขนหัวเรือเนี่ย มาเซ่นไว้ที่ศาล พันท้ายนรสิงห์กราบบังคมทูลบอกว่าไม่ได้พระเจ้าค่ะ ข้าพระเจ้าทำผิดกฎมนเทียนบานพระเจ้าค่ะ ดังนั้นขอพระราชทานประหารชีวิตข้าพระพุทธเจ้าพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าพระเจ้าเสือสะอื้น นี่เป็นกฎมนเทียนบาน และเมื่อคนทำผิดพูดอย่างนี้ในที่สุดก็เลยต้องประหารชีวิตแล้วก็มีศีรษะ เซ่นไว้ณศาล พระเจ้าเสือ ยังอยู่ที่สมุทรสาครเวลานี้ นี่คือจิตสำนึกรับผิดชอบต่อหน้าที่ของผู้ที่รักชาติอย่างแท้จริงตรงข้ามกับแพทองธารเวลานี้ใช่ไหมครับ เรื่องนี้เป็นการเปรียบเทียบนะครับพี่น้องครับ ในฐานะที่วันนี้เนี่ยแพทองธารเขา เข้าให้การต่อศาล ผมจำเป็นต้องใช้ตัวหนังสือ แล้วก็จะได้อ่านชัดๆมิฉะนั้น ก็จะเข้าใจได้ยาก เอกสารที่เขาชี้แจงนะครับ เขาแจ้งเขาชี้แจงเขาบอกว่าการกระทำของตนเองตามข้อกล่าวหาของผู้ร้อง ไม่เป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมของข้าราชการ การเมืองพศสองห้าหกสี่แต่อย่างใด อีกทั้งการกระทำของตนเองก็ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติภูมิและตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือบั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชนในความสุจริตและเหมาะสมในการดำรงตำแหน่งแต่ประการใดโหให้เขาหน่อยครับพี่น้องครับ ผมไปคัดเอาคำพูดมานะครับอันนี้เผยแพร่ทั่วไปนะครับ คำพูดที่อยู่ในเทป อัปยศ ฮุนเซนแพทองธาร นาทีที่ ศูนย์ศูนย์จุดห้าแปด แพทองธารบอกว่าไม่อยากให้อังเคิลไปฟังคนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราเพราะว่าพอไปฟังฝั่งตรงกันข้ามอย่างพวกแม่ทัพภาคสองเงี้ยค่ะมีคำว่าเงี้ยค่ะด้วยนะฮะนะ นะ เป็นคนของฝั่งตรงกันข้ามหมดเลยซึ่งพอไปฟังฝั่งนั้นเสร็จก็ไม่อยากให้ท่านรู้สึกไม่ชอบใจหรือโกรธเพราะจริงๆแล้วไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยค่ะอ้าวโหอีกทีครับพี่น้องครับ นาทีที่ หนึ่งจุดสามห้า ศูนย์หนึ่งจุดสามห้า เธอบอกว่าเพราะตอนนี้ ใช้คำว่านี้นะฮะเพราะตอนนี้ทางนั้นน่ะเขาอยากจะดูเท่ เขาก็จะพูดอะไรออกมาที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติค่ะโหอีกครั้งได้ไหมครับ นาทีที่สองศูนย์สองจุดศูนย์หก บอกว่าให้ท่านฮุนเซนเห็นใจหลานหน่อย เพราะตอนนี้คนในประเทศไทยอ่ะอ่ะนะเขาใช้คำว่าอ่ะนะพูดข้าไม่เป็นนะใช้พูดอ่ะเพราะตอนนี้คนในประเทศไทยอ่ะเขาไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรหมดแล้ว แล้วเมื่อไหร่จะไปสักทีล่ะนะนะ นาทีที่ ศูนย์สองจุดสามศูนย์ บอกว่าเออจริงๆแล้วถ้าท่านอยากได้อะไรก็ขอให้ท่านบอกมาได้เลยค่ะเดี๋ยวจะดูเออจัดการให้อ้าวโหอีกทีหนึ่ง นาทีที่ ศูนย์ห้าจุดหนึ่งหก คือตอนนี้อะค่ะ คือตอนนี้พี่หวด คือรัฐบาลโดนโจมตีหนักมากนะโหอีกครั้งหนึ่งครับ จะไม่โดนยังไงก็ไปทำอัปยศแบบนั้นนะครับเอาละพี่น้อง ในคลิปนี้ผมขอชี้ให้เห็นภาพนะครับ สี่จังหวะ จังหวะที่หนึ่ง อย่าไปฟังตรงกันข้าม อย่าไปฟังฝั่งตรงกันข้ามนี่อันที่หนึ่งนะครับ สองพวกแม่ทัพภาคสองเป็นคนของฝ่ายตรงข้ามหมดเลยอันนี้ประเด็นที่สองนะครับ สามเขาอยากดูเท่ สี่เขาจะพูดอะไรออกมาที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อแม่ทัพภาคสองย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกสี่ครั้งด้วยกันแล้วบอกว่าไม่เจตนาไม่ตั้งใจโกหก คำพูดแบบนี้เหรอ มาบอกว่านี่เป็นเทคนิคการเจรจาแยกปัญหาออกจากคน มีการอ้างตำราฝรั่งนะครับ separate the people from the problem เป็นตำราลอกมาจาก นะโรเจอร์ฟิชเชอร์ ตำราฝรั่งนะครับ เขียน ชื่อหนังสือว่า Getting to Yes นะแปลเป็นไทยนะฮะโดยต๊อกด็อกเตอร์ก้องเกียรติโอภาสวงการ หนังสือเล่มนี้ออกมาตั้งแต่สี่สิบกว่าปีล่วงมาแล้วนะนะตั้งปีหนึ่งเก้าแปดหนึ่งนะครับก็ลอกมานะครับเอามาอธิบายเพื่อหาความชอบธรรม สิ่งที่ผมจะชี้ให้เห็น ว่าการพูดย้ำพูดซ้ำพูดย้ำพูดซ้ำพูดแล้วพูดอีก คือการยืนยันอะไรยืนยันในความเป็น ฝั่งเดียวกันกับคำฮุนเซน ยืนยันว่าแม่ทัพเป็นฝั่งตรงข้ามใช่หรือเปล่าพี่น้อง นะมันคือการด้อยค่า ทั้งด้อยค่าทั้งหมิ่นหยาม แม่ทัพภาคสองซึ่งอยู่ใต้บังคับบัญชาของตนเอง พี่น้องครับ คนที่ด่าลูกน้องให้คู่อริฟัง คนที่ด่าลูกน้องให้คู่อริฟัง นะฮะ มันสามานแค่ไหน ลูกน้องตัวเองด่าให้คู่อริฟังเขาเป็นคู่ขัดแย้งอยู่นะครับแล้วยังมีหน้ามาแก้ตัวว่าเป็นการอธิบายสถานการณ์ต่อกัมพูชาในเชิงสร้างความเข้าใจฝ่ายบริหารของไทยว่ามีเจตนารักษาสันตินี่แหละครับโหอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับพี่น้องครับ มีผู้นำประเทศแบบไหน ผู้นำประเทศแบบไหน ผู้นำประเทศที่ไม่รักษาศักดิ์ศรีของตัวเองผู้นำประเทศไหนที่ผลักลูกน้องของตัวเอง กองทัพภาคสองไปเป็นฝั่งตรงข้ามแสดงตัวเองเป็นฝ่ายเดียวกับศัตรูของประเทศชาตินะครับ ส่วนประเด็นที่ว่าอยากได้อะไรให้บอกมาจะจัดการให้ อยากได้อะไรจะบอกมาเดี๋ยวจะจัดการให้เขาเรียกว่าภาษานักเลงไพ่เขาบอกเป็นการหงายไพ่ ไพ่เนี่ยมันต้องถือในมือ คู่ต่อสู้จะกี่คนก็ตามมองไม่เห็นเราเห็นอยู่คนเดียวเพื่อที่จะนะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ นะการอ้างว่าต้องการให้คู่เจรจาได้เสนอเงื่อนไขหรือความต้องการ นะเป็นหลักการสำคัญของการเจรจาเชิงผลประโยชน์ อ้างอีกแล้วนะครับหนังสือเล่มเดียวกันเนี่ย Getting to Yes เนี่ยฮะ นะ Principle Negotiation ใช้ภาษาฝรั่งประกอบนะครับเป็นการตั้งคำถามเพื่อค้นหาที่แท้จริง Interest based ไม่มีเจตนาจะดำเนินตามเงื่อนไขที่เสนอมา ในทุกกรณีแต่อย่างใดพี่น้องครับคำถามคืออะไร คำถามก็คือว่าที่พูดไปเช่นนั้นแล้วฮุนเซนบอกอะไรมาบ้างที่รู้ความต้องการ อย่างเดียวที่คุยกันนะครับคือการเปิดด่านเปิดด่านเปิดด่านฮุนเซนอยากเปิดด่านเพราะเขามีผลประโยชน์ร่วมกันมาเป็นเวลายาวนานนะครับ ตรงกันข้าม อยากจะเรียนว่าถ้าผู้นำที่เก่งผู้นำยอดเยี่ยมผู้นำที่ดีทุกผู้นำที่มีความสามารถต้องมีความสามารถในการสร้างเงื่อนไข ให้เป็นภาระของฝ่ายตรงข้าม เช่น ปัญหาทุ่นระเบิดท่านจะแก้ยังไง เช่นคูเล็ตที่มาขูดไว้เนี่ยถมได้ไหม เช่นทำไมมายิงใส่โรงพยาบาล เช่นทำไมมายิงใส่ชาวบ้าน นี่คือสิ่งที่แพทองธารควรจะเรียกร้องต่อฮุนเซนเงียบสนิทเอ้าโผให้อีกครั้งนึงครับพี่น้องครับ มันจำเป็นอะไรจะต้องไปแบไต แบไตคือหงายไพ่ ว่าต้องการอะไรบอกมาเดี๋ยวจัดการให้นะครับ หงายไพ่เนี่ยเป็นการแสดงความพร้อมยอมตาม ขออะไรมากก็จะให้ขออะไรมากก็จะให้เป็นการหงายไพ่ไร้ศักดิ์ศรีและนะผู้นำที่สามารถเนี่ยจะต้องถือไพ่ไว้ในมือกบไตไว้ มันจะเป็นตัวสำคัญไม่สำคัญไม่รู้แต่กบไว้เพื่อที่จะเอาชนะให้ได้ กบไว้ทันทีเป็น มีหลักมีเกณฑ์ไพ่คู่ต่อสู้อาจจะ เขาเรียกหลบถ้าหลบตัวเองก็ชนะแต่นี่หงายไพ่ทั้งหมดนะครับขอถามว่าการเจรจาทางโทรศัพท์ครั้งนี้เป็นความลับระหว่างคนสองคนเป็นความบังเอิญที่ฮุนเซนปล่อยออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจของตัวเอง ถ้าคลิป ถ้าคลิปอันนี้ไม่หลุดออกมาถ้าคลิปอันนี้ไม่หลุดลุงกับหลาน หรืออาจจะรวมพ่อกับลูกรวมแล้วสี่คน จะไปปู้ยี่ปู้ยำประเทศอย่างไรก็ได้ใช่หรือเปล่าพี่น้องครับ แล้วที่พ่อพูด นี่ตะกี้คุณไทยกรก็พูดไป พูดอย่างเปิดเผย บอกว่าเกาะกูดลากเส้นสองเส้นมาทับกันตรงไหนก็แบ่งกันห้าสิบเป็นคำพูดที่อัปยศที่สุดที่ผมได้ยินมาในประเทศไทย หมายความว่าไง จ้องตาเป็นมันที่จะฮุบผลประโยชน์ตรงนี้ใช่หรือไม่ แต่เมื่อคลิปมันหลุดออกมาก็เลยฝันสลายครับไม่สามารถปฏิบัติได้ นะถ้าคลิปไม่หลุดอะไรจะเกิดกับประชาธิปไตยของประเทศชาติ ชรอย พระสยามเทวาธิราช พระแม่ธรณี ดลบันดาลให้เกิดอะไรให้คลิปหลุดออกมาครับ เพราะถ้าคลิปไม่หลุดออกมาเราไม่รู้ว่าจะขายชาติอะไรกันขนาดนั้นคลิปที่หลุดมานะครับ หนึ่ง ทำให้เข้าใจได้ว่ารัฐบาลถือว่ากองทัพเป็นฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมครับพี่น้องครับ สองทำให้กองทัพไทยไม่อาจไว้วางใจรัฐบาลได้ สามทำให้ประชาชนพร้อมใจกันหนุนกองทัพดูสิครับคะแนนสำรวจออกมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ กว่าบวกอีกสิบกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คะแนนรัฐบาลตกไปเหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ โผล่อีกครั้งได้ไหมครับพี่น้องครับ ทำให้ความขัดแย้งชายแดนประทุทหารประชาชนบาดเจ็บและต้องย้ายถิ่นอพยพอย่างนั้นทำให้คนเป็นนายกถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งพักปฏิบัติหน้าที่และจะต้องเจอกับชะตากรรมยกต่อไปในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับพี่น้องครับ ความเสียหายเกิดจากความไม่ซื่อสัตย์สุจริตละเมิดต่อจริยธรรมร้ายแรง ยังไม่เพียงพออีกหรือ ยังมีหน้ามาชี้แจง พี่น้องครับ สิ่งทั้งหมดที่เอ่ยถึงมานี้ก็ต้องเรียกว่า อะไรครับ ไม่ใช่เทคนิคการเจรจา จะเป็นเทคนิคการเจรจาได้ยังไงสมยอมกับเขาทุกอย่าง ผมไม่เรียกว่าเทคนิคการเจรจา แต่ผมขอประนาม ว่าสิ่งที่พูดไปทั้งหมดไม่ใช่เทคนิคการเจรจาแต่เป็นเทคนิคการยอมจำนน สวัสดีครับ